อันนี้ให้เล็กถ่ายนานไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดก็ถ่ายไปกดออกวิดีโอเดี๋ยวนี้เริ่มรู้แล้วว่า
จะเริ่มมา
Reels มันตัดง่ายใส่เอาแค่ช็อต
อืม
แต่ว่า IG เอ้ยแต่ว่า TikTok อ๋อ ไปยัง
แล้วเน็ตช้านิดนึง มาแล้วมาแล้ว
อืม
โอ้โห
ครับ
แบบออร่ามาก
เน็ตมันช้าคุณนิช
อ๋อ
ค่ะ ครับสวัสดีครับผมหมอเคนนะครับวันนี้เราอยู่ที่ Rassapoom Clinic นะครับก็ Rassapoom Clinic จะมี3สาขานะครับมีสาขาพระราม2เนาะเลียบด่วนรามอินทรานะครับแล้วก็รัตนาธิเบศร์นะครับวันนี้เราก็เจอกับน้องน้ำมนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับก็วันนี้นะครับก็น้องน้ำมนต์รักษากับเรามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเราได้ทำการรักษาด้วยการปรับเรื่องโครงสร้างด้วยฟิลเลอร์นะครับแล้วก็ปรับพวกเรื่องกล้ามเนื้อต่างๆในการใช้โบท็อกซ์นะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องก็ใช้ไปแล้วบางส่วนด้วยนะครับความรู้สึกน้องน้ำมนต์เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ชอบมากค่ะก็รู้สึกว่า ถ่ายรูปแล้วรู้สึกหน้ามีมิติขึ้นแล้วก็ดูหน้าเหมือน รูปหน้าชัดอะค่ะคือรูปหน้าไม่มีเหมือนรอยเว้าที่มันเป็นแรงอะคือปกติบางทีถ่ายรูปรู้สึกเหมือนมีเงาตกกระทบเป็นดำๆคือตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่มีเหมือนแสงเงาตกกระทบเหมือนหน้ามันค่อนข้าง smooth ไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ ครับก็คือด้วยเทคนิคที่นี่นะฮะเราก็จะใช้ฟิลเลอร์นะครับในการปรับโครงสร้างต่างๆของใบหน้านะครับ
ค่ะ
ก็คือเราจะทำให้รูปหน้าเนี่ย อ่อนเยาว์ลงแล้วก็ป้องกันการเกิดการตกหย่อนของตัวเอ็นต่างๆของใบหน้าซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดน้องน้ำมนต์เติมอย่างในลักษณะนี้แล้วนะครับหน้าน้องน้ำมนต์ก็จะมีอายุช้าลง พอเห็นภาพใช่ไหมฮะเหมือนเราไปพยุงโครงสร้างไม่ให้เขาตกลงมาก็จะเป็นลักษณะนี้
เห็นภาพค่ะ อันนี้คือพูดถึงในแง่ของเราเติมฟิลเลอร์คือแต่ก่อนไม่เคยคิดจะเข้าวงการฟิลเลอร์เลย
ฟิลเลอร์ ครับ ก็คือมาเติมที่นี่ครั้งแรกเลย
ใช่ก็คือกลัวเหมือนรู้สึกความรู้สึกเหมือนแบบเคยเห็นคนเติมฟิลเลอร์แล้วบางคนก็บอกว่า มีปัญหาต้องไปขูดต้องไปอะไรแล้วเคยเห็นเพื่อนไปขูดที่คางอะค่ะมันเหมือนคางเขาเหมือน
อืม ไม่เข้ารูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเหมือนเป็นแดงๆอะไรเต็มไปหมดเราก็เลยรู้สึกคล้ายๆคำว่าใช้คำว่า anti ดีกว่าฟิลเลอร์ว่ากลัวว่า
ครับ
ทำอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับฟิลเลอร์แล้วพอแบบว่าได้มา
ครับ
consult กับทางรัฐภูมิคลินิกกับทางคุณหมอค่ะก็ลองเริ่มแรกก็ลองฉีดที่ตรงเนี้ยก็รู้สึกเหมือนแบบ
ครับ
เหมือนหน้าใช่เหมือนหน้าเราเปลี่ยนไปแล้วก็รู้สึกเลยว่าหน้ามันเหมือน
มันธรรมชาติอยู่เนาะ ครับ มันเป็นรูปมันยกขึ้นถูกไหม
ใช่เหมือนหน้ามันดู smooth ดูละมุนดูเด็กขึ้นดูแบบถ่ายรูปแล้วมันดูเหมือนแบบ มันดูโอเคดูโอเคขึ้นอ่ะดูเหมือนเรารู้สึกมั่นใจขึ้นก็เลยแบบ
ครับ
จากนั้นก็ค่อยๆเติมตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะเข้าวงการฟิลเลอร์แบบจริงๆที่รัฐภูมิเนี่ยก็คือถ้าพูดถึงรัฐภูมิอ่ะ
ครับ
ก็ ในส่วนตัวน้ำมนต์มองว่าก็ให้นึกถึงการ ย้อนวัยการปรับรูปหน้า
อย่างธรรมชาติด้วยนะ
อย่างธรรมชาติใช่ถ้านึกถึงฟิลเลอร์ก็ ต้องนึกถึง Rassapoom อะค่ะ
อย่างฟิลเลอร์ปกติมีส่วนสำคัญไหมคะคุณหมอในการที่จะเลือกใช้
จริงๆแล้วฟิลเลอร์เนี่ยคนไข้ตามจริงคนไข้กลัวฟิลเลอร์เยอะมากอาจจะเพราะสมัยก่อนเป็นซิลิโคนเหลวด้วย
อืม
บวกกับสมัยก่อนเนี่ยก็คือตัวเนื้อฟิลเลอร์เองมันมีอาจจะหลากหลายแต่ตามจริงตัวฟิลเลอร์ที่ผ่านอย.จริงๆก็จะเป็น
ค่ะ
HA ฟิลเลอร์นะครับซึ่งการเติมฟิลเลอร์เนี่ยส่วนสำคัญที่สุดหนึ่งก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เนาะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ต้องมีอย.แท้นะครับจะได้รู้ว่าถ้าสมมติมีปัญหาอะไรได้สลายได้อย่างถูกต้อง2ก็คือจะเป็นคุณหมอที่เติมเนาะก็คือคนที่เติมเนี่ยก็คือเหมือนเราขับรถทุกคนอาจจะขับรถเหมือนกันแต่ตอนนี้การขับรถการตีโค้งอะไรอย่างนี้อาจจะไม่เหมือนกันทุกคนถึงแม้ว่ายี่ห้อเดียวกันเพราะฉะนั้นตัวคนฉีดเองก็สำคัญเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีความรู้ในด้านการฉีดเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถลดอัตราการเกิดภาวะแทรกซ้อนได้
อืม
มากไปกว่านั้นคือเทคนิคการฉีดเนี่ยสำคัญมากๆนะฮะก็เป็นเทคนิคที่อาจารย์ถ่ายทอดมาเนาะก็เป็นการเติมนะครับให้ได้ความธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่มีก้อนไม่โบ๊ะเกินไปอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เป็นการพยุงหรือย้อนวัยมากกว่าที่จะเติมให้มันใหญ่ หรือแบบดูผิดรูปไป
ไม่มีจริงค่ะเพราะว่าเนี่ยจับ
ลักษณะนี้
ตรงเนี้ยก็ไม่รู้สึก
ก็ธรรมชาติอยู่นะ
มากเลยไม่รู้สึกเหมือนแข็งแข็งไตไตอะไรไม่รู้สึกก็ไม่รู้สึก
แต่ทำไปไม่มีคนทักใช่ไหมคะเอ๊ะทำไมหน้าบวมๆอะไรไม่มีแนวธรรมชาติ
เขา ไม่ ไม่ไม่มีค่ะแล้วก็ทานอาหารหรือทานอะไรก็ไม่มีเหมือนบางคนเขาบอกว่า บางทีทานอะไรแสลงแสลงแล้วมันจะ
มันจะมี react อันนั้นก็
บวม ไม่เป็นเลย
อันเนี้ยความจริงแล้วอันนี้เกิดขึ้นได้นะแต่ไม่ใช่ทุกคนแต่ในกรณีที่เกิดขึ้นเงี้ยเราต้องกลับมาดูว่าสาเหตุมันคืออะไรมากกว่า
อืม อืม
ใช่ก็เป็นไปได้เหมือนกันฮะไม่ใช่เป็นไปไม่ได้แต่แค่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนในลักษณะนี้มากกว่า
อืมคือที่นี่เน้นความเป็นธรรมชาติ
ใช่
ครับ
แนวเก่า
เพราะว่าอย่างฟิลเลอร์ปกติถ้าอย่างแต่ละยี่ห้อแต่ละปัญหาแต่ละคนก็คือแล้วแต่ขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญของหมอด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่เล็ก
ครับ
ที่ว่าต้องเลือกใช้ให้ตรงกับปัญหาของคนไข้
ฟิลเลอร์มีหลายยี่ห้อเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็ต้องเลือกด้วยแล้วก็เนื้อฟิลเลอร์เองก็มีหลายเนื้อ
ค่ะ
แบ่งง่ายๆก็จะเป็นกลางแข็งอ่อนอะไรเงี้ยแต่ละเนื้อก็เหมาะสมสำหรับแต่ละตำแหน่ง
อ๋ออย่างคางก็แบบดีตัวหนึ่ง
อย่าง ก็ต้องแข็งหน่อยอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ครับอย่างร่องแก้มมันจะเป็นตัวกลางที่ยืดหยุ่นได้ถูกไหมฮะอย่างใต้ตาต้องเป็นตัวนิ่มที่ค่อนข้างธรรมชาติเพื่อลดอัตราการเกิดก้อนหรือความผิดปกติได้
ค่ะ อืม มันได้ในเรื่องของผิวด้วยปะคะเพราะรู้สึกเหมือนผิวมัน เวลาทาเขาเรียกทาอะไรดีอะทาแป้งก็แล้วกันทาแป้งแล้วรู้สึกเหมือนแป้งมันไม่
มันรู้สึกตึง
ตกอะค่ะ
ครับมันมีการกระตุ้นด้วยฮะแล้วก็นึกภาพดูแบบสมมุติว่าผิวเรากำลังแบบ
ใช่ไหมคะ
พับอยู่สมมุติแต่เวลาเราฉีดปุ๊บมี volume ที่คลี่ออกทุกอย่างมันก็เลยดู
อ๋อ
smooth เป็นรูปขึ้น contour ดีขึ้น
อืม
แต่ต้องฉีดให้ถูกตำแหน่งด้วย
ลองเล็กๆตื้นๆมันก็จะตึงขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ครับเหมือนเราค่อยๆคลี่เขาออกเนี่ยครับประมาณนี้
อืม
ใช่
ค่ะ
แล้วก็น้องน้ำมนต์ทำเรื่องโครงสร้างเสร็จปุ๊บเรื่องโบท็อกซ์ก็ฉีดปรับ
ค่ะ วันนี้
ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเรื่องของพวกหน้าผากนะครับ เรื่องของตรงกรามนะครับหรือพวกตีนการอยขมวดคิ้ว
ค่ะ
พวกนี้ก็ได้เก็บนะครับ
ค่ะ
ให้ดูธรรมชาติหน้าไม่แข็งไปนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาทำเรื่องงานผิวกัน โดยที่เรานะครับก็จะมีโปรแกรม treatment นะครับ ซึ่งเรียกว่า Cell Solution นั่นเอง Cell Solution นะฮะเป็นสูตรพิเศษนะครับที่ Rassapoom Clinic
ค่ะ
ซึ่งตามจริงใน Cell Solution เนี่ยจะช่วยสำหรับคนไข้ที่ 1 มีผิวหมองคล้ำ
ค่ะ
นะครับ สีผิวไม่สม่ำเสมอนะครับ มีรอยแผลเป็นจากสิวนะครับ
ค่ะ
หรือว่าพวกรอยดำจากสิวตัว
อืม
Cell Solution เนี่ยจะช่วยได้เยอะมากเลย
อืม
ครับ เพราะว่า Cell Solution เนี่ยจะมีโปรตีนรวมกันทั้งหมด 3,000 ชนิดเลยนะครับ โดยโปรตีนพวกนี้จะมีไซโตไคน์พวก growth factor ซึ่งทำให้ผิวเนี่ยมันเขาเรียกว่าฟื้นฟูได้ดีขึ้น
ค่ะ อ๋อก็คือพวกกระเกลอะมันก็จะจางลงด้วยเกี่ยวไหมคะ
นะครับ ตามจริงกระก็ช่วยบ้างแต่น้อยกว่า
เพราะมันคนละอื
ถ้าเทียบกับพวกแผลเล็กๆเล็กๆอะไรเงี้ยจะช่วยได้มากกว่า
ม
ให้ผิวดูชุ่มชื้นขึ้น แต่งตึงขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ก็วันนี้นะฮะใน Cell Solution เดี๋ยวผมจะสะกิดสร้างแผลเล็กๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้สูตรของที่ Rassapoom Clinic เนี่ยแหละ Cell Solution วางลงไปแล้วทำให้ตัวยาถูกดูดซึมเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้น ก็อาจจะมีจิ๊ดๆเจ็บนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวโปะยาชาน่าจะเจ็บน้อยลง
สู้ค่ะสู้เข็ม
สู้เข็มนะชินแล้วนะ
<laughs> สู้ตายค่ะสู้ตายค่ะ
ตอนแรกกลัวนะ ตอนแรกกลัวตอนนี้
วันนี้พร้อมกระแทกทุกเข็ม
โอ้โห ก็ได้ฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ทำ Cell Solution กัน แล้วก็เนื่องจากน้องมนพักผ่อนน้อยด้วยนะฮะ
<laughs> แล้วก็ ค่ะ
ก็จะเป็นการ
ใช่ค่ะช่วงนี้พักผ่อนมาก
drip วิตามินผิวนะฮะ
ค่ะ
เป็นคล้ายๆกับเหมือน Energy Booster เนี่ยแหละ เป็นโปรแกรม drip เนี่ยแหละครับทำให้รู้สึกว่าเรา
อืม ค่ะ
สดชื่นขึ้น
สดชื่นขึ้น
นะฮะ ประมาณนี้
ค่ะ
ครับ มีคำถามไหมฮะ
ก็ ถามว่าอย่างตัวที่บอกอะค่ะตัวแรกอะค่ะที่ตัว
สะกิด
สะกิดอะค่ะอันนี้เวลาหลังทำไปเนี่ยเราโดนเราก็เลี่ยงแดดเลี่ยงอะไรปกติถูกไหมคะ
ครับ คือตามจริงเข็มที่สะกิดไปเป็นเข็มเล็ก
เล็กอืม
นะครับซึ่งแผลเนี่ยมันเล็กมากๆเลย ครับผมไม่
ไม่เกี่ยว
สามารถปกติเลย เผลอๆไม่มีแผลด้วยอาจจะมีซิบๆได้
แล้วทา body ทา skincare มันก็ไม่แสบเลยใช่ไหมคะ
ไม่ฮะทา skincare ได้ปกติเลยฮะ แล้วก็อาจจะถ้าถามว่าหลีกเลี่ยงแดดไหมก็อาจจะหลีกเลี่ยงแดดสัก 1-2 วันก็ได้
อืม
แต่ตามจริงตัว Cell Solution เนี่ยฮะสามารถทำได้หลายแบบ แบบที่เราทำนี้คือการสะกิดใช่ไหมครับ แต่ในบาง คือเดี๋ยวอาจารย์เขาจะมีเครื่องอีกเครื่องหนึ่งมา
ค่ะ
เป็นเครื่องคล้ายๆกลุ่ม Morpheus อันนี้สามารถทำหลังใช้เครื่องได้เลย
อืม
หมายความว่าการพักฟื้นของการทำหลังเครื่องเนี่ยมันจะน้อยลง
อืม ค่ะ
การอักเสบจะน้อยลง ก็คือเราหายเร็วขึ้น
อ๋อหายเร็วขึ้น
แล้วก็ เวลาทำเครื่องบางทีมันมีแผลเนาะแผลจะฟื้นฟูได้ดีขึ้น
ค่ะ
ประมาณนี้ ครับ
ได้ค่ะ
โอเค
โอเคนะคะ
ได้ก็เดี๋ยว ต่อจากนี้เราจะมีการถ่ายให้ดูตอนทำเนาะนะครับ
ค่ะ
น้องน้ำมนต์รู้สึกยังไงบ้างฮะ พูดไปแล้วเนาะ ก็
รู้สึกหลังจากหมายถึงที่ผ่านมาที่ทำไปหรือว่าอะไรคะ
ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยก็คือดีขึ้นเนาะ
มาก
ถ่ายรูป
จริงๆเหมือนได้ข่าวว่ามีหลายที่อะค่ะที่เชิญน้องไปแบบว่าไปช่วยรีวิวช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เยอะเลย ใช่
ค่ะ
น้องส่งมาให้
ไม่ได้ไปเลย <laughs> ก็
ก็ <laughs> คือตามจริงเรื่องของการรักษาไม่ว่าจะเป็นโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ร้อยไหมหรือการดูแลผิวต่างๆเนี่ยเราควรจะเลือกที่ใดที่หนึ่งถูกไหมฮะเพราะว่าเวลาเราเริ่มรักษาก็เหมือนเราเริ่มเขียนนิทานเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ถูกไหมฮะถ้าเกิดเราเขียนนิทานหน้าแรกปุ๊บแล้วเราไปเปลี่ยนอีกที่หนึ่ง
อืม อืม
หมายความว่าเราต้องเขียนนิทานเล่มใหม่เพราะมันจะไม่ประติดประต่อกับหน้าแรกที่เราเขียนแล้ว ก็หมายความว่าสมมติว่าน้องมนดันฉีดฟิลเลอร์ที่นี่เป็นครั้งแรก
อืม
ก็ควรจะต้องฉีดฟิลเลอร์ที่นี่เพื่อติดตามเพราะเรารู้ว่าเราฉีดไปตรงไหนชั้นไหนปัญหาตอนแรกคืออะไร เรื่องมันจะได้ออกมาเป็นเนื้อเรื่องที่สมบูรณ์
ประเด็นก็คือคุณหมอแบบรูปหน้าเก่งด้วยทำหน้าเก่งจริงๆก็คือคุณหมอ
เกาหลีขึ้นทุกวันทุกวัน
ไม่ได้เน้นความ ทีเดียว
ค่ะ
จนหน้ามันดู ประหลาดไปอะค่ะคุณหมอเหมือนแบบค่อยๆอะเหมือนหน้ามันค่อยๆเปลี่ยนไปตามค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆค่อยๆปรับค่อยๆดูแบบ
ค่อยๆปรับใช่ไหม
แล้วก็อยู่ได้นานด้วยค่ะ
นี่จริงๆคือพักผ่อนน้อยมากนะคะคือพักผ่อน 2-3 เดือนนี้คือนอนแบบพูดตรงๆนอน3ชั่วโมงอะไรถ้าไม่ได้รัฐภูมิคลินิกพูดเลยว่าซอมบี้มากเลยค่ะ
ขนาด อันนี้ขนาดนอนน้อยนะ
ซอมบี้ดีๆนี่เอง
นี่ขนาดนอนน้อย
จริงนอน
วันนี้ฮะผม
น้อยมาก อย่างวันนี้นอนตอน 7 โมงเช้าแล้วก็นอนไป3ชั่วโมงอะค่ะแล้วก็อาบน้ำแล้วก็แต่งตัวรีบมาเลย แค่นั้นเลยนอนแค่นี้เลยเดี๋ยวนี้ปกติคนเราต้องนอน8ชั่วโมงปกติเป็นคนที่ต้องกินอิ่มนอนหลับนอนห้ามต่ำกว่า8แต่ตั้งแต่แบบเนี่ยช่วงนี้นอนน้อยถ้าคือได้รัฐภูมิ สภาพก็เลยยังเป็นอย่างได้อยู่ <laughs> ไม่งั้นก็เป็นผีดิบไปแล้วอะค่ะต้องขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะแบบที่แบบ
ครับ
ปรับรูปหน้าดูแลรูปหน้าให้อะค่ะ
ยินดี ยินดีครับยินดี
แนะนำนะคะลองแวะมาดูนะคะที่รัฐภูมิคลินิกนะคะมี3สาขานะคะ
วันนี้อยู่สาขาไหนนะคะ
วันนี้อยู่พระราม 2ค่ะ
วันนี้สาขาพระราม2ครับ
พระรามสอง
สาขารามอินทราสวยมากมีคาเฟ่อยู่ข้างบนด้วยแต่พอดีก็
ใช่ฮะมี คาเฟ่รัศภูมิคาเฟ่อยู่ข้างบนนะ
สวยมากๆแบบ
มีสามสาขาเลยค่ะตอนนี้
ครับ
ใครแบบสายแบบถ่ายรูปนะคะ
ขึ้นไป
ต้องจัดค่ะ
ผมก็ไปถ่ายทุกรอบที่ไปเลย ครับ
<laughs> นะคะ
ครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอกันตอนเรา ทำ sales solution แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ได้ค่ะเริ่มต้นวันนี้เป็น Absolute แล้วก็เดี๋ยวแปะยาชาใช่ไหมคะวันนี้มีดิบน้ำเกลือ
ครับผมก็ ครับ drip
ค่ะ
ช่วยให้
วิตามินผิว
วิตามินผิวช่วยความสดชื่น
ครับ เป็น Energy Booster วันนี้
ค่ะ
ครับโอเค
ขอบคุณนะค
ครับครับสวัสดี
เจ
ะ
ครับ
อกันค่ะ
อันนี้ต้องรูปไป
ถ่ายรูปด้วยป่ะ
อ่ะ